เอาละค่ะคุณผู้ชมคะแชร์หรือยังกดไลค์กดแชร์หรือยังนะคะอย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ด้วยนะคะช่วงสุดท้ายละเดี๋ยวเปิดสายให้พูดคุยกับอาจารย์รันนะคะตอนนี้ค่ะโทรมาได้เลยนะคะ
ครับ
026786761 นะคะ
6761 นะครับ
ส่ง SMS มาได้เนี่ยเบอร์ขึ้นอยู่ด้านหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะคะ 4230777 หรือว่าส่งข้อความมานะคะในคอมเมนต์ต่างๆได้นะเดี๋ยวออยจะอ่านให้อาจารย์รันเนี่ย
ครับ
ตอบให้ด้วยนะคะมีแฟนคลับอาจารย์เข้ามาตั้งแต่แรกแล้วเยอะเลยนะคะคุณพี่ดำรงศักดิ์นะคุณพี่ประยุทธ์นะคุณพี่อัครวินก็มานะมาทุกท่านเลยเป็นแฟนคลับ
ครับผมสวัสดี
ที่ต่อเนื่องมาตั้งนานแล้วนะอาจารย์
สวัสดีและทักทายทุกท่านเลยนะครับ
ค่ะ พี่สำเริงนะคะพี่จรูนนะพี่บัญชาคุณโชคชัยคุณวิษณุนะคะแล้วก็
ครับ
คุณพี่เขาต้องถามว่าเหรียญชินราชอินโดจีนค่ะปัจจุบันราคาเท่าไหร่คะอาจารย์
อินโดจีนเนี่ยก็จะแบ่งแยกเป็น2บล็อกนะครับมีอะขีดกับอะจุดนะครับแต่ละบล็อกก็ราคาห่างกัน 5,000 10,000 อย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อ
โดยทั่วไปแล้วก็ มันมีหลายสภาพหลักพันก็มีเอาเป็นว่าพระสวยกับพระสวยเนี่ยนะครับ 30,000 กับ 40,000
ค่ะ 30,000 กับ 40,000
ใช่ต้องออกลุ้งๆเลยนะแล้วต้องเป็นบล็อกเรียบด้วยนะครับบล็อกเรียบอะจุดอย่างเงี้ยนะครับถ้าสระอะขีดก็จะรับความนิยมด้อยลงมา
ค่ะ ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าสภาพที่ยังไม่ถึง100เนี่ย
ครับ ไม่ถึงร้อยหลักพันก็มีครับพันเจ็ดแปดพันหมื่นหมื่นเศษอย่างเงี้ย
หลักพัน
20,000 มีหมดนะครับ
ค่ะ แล้วก็ใน SMS นะคะปิดตาชีโปใช่ไหมอาจารย์พ่อแช่มเนื้อสำริดค่ะ
ชีโบ
ชีโบ
ปิดตาชีโบพ่อแช่มนี่ผมว่าน่าจะอยู่หลักพันกลางๆนะ
ค่ะ
แช่มดอนยายหอม หรือแช่มวัดตะก้องเนี่ย
แช่ม อาจารย์บอก2อันเลยป่ะอันไหนกันแน่
แช่มชีโบนี่มันของใครวะเนี่ยแต่รู้ว่าอยู่หลักพันนะหลักพันกลางๆนะครับ
ค่ะ หลักพันกลางๆนะคะถ้าเกิดใครมีเนี่ยจะสอบถามส่งรูปมาให้อาจารย์ดูก่อนก็ได้
ครับ ใช่ใช่
นะคะผ่านทาง ID ของอาจารย์นะคะ
ครับ
ตอนนี้เปิดสายอยู่นะคะโทรมาได้นะคะตอนนี้ยังพอมีเวลาอยู่ในเบรกสุดท้ายค่ะ 026786761 นะคะ
6761 นะครับ
ยังพูดคุยกันได้แต่ถ้าเกิดว่าในช่วงที่มีการถ่ายทอดสดเนี่ยดูไม่ทันไม่เป็นไรค่ะกลับไปดูย้อนหลังกันได้นะคะสมเด็จปู่เผือกค่ะอาจารย์เนื้อ น่าจะเนื้อทองแดงใช่ไหม เนื้อแดงหลัง
เนื้อแดงหลังลือๆเนื้อแดงหลังลือๆนะครับผมว่าน่าจะอยู่หลักหมื่นกลางๆนะ
หลักหมื่นกลางๆ
ใช่ครับ
คนเล่นหากันไหมอาจารย์
เล่นสิครับ <laughs> ปูเผือกวัดกิ่งแก้วนะครับปากน้ำสมุทรปราการใกล้ๆเรานะครับ
สมเด็จปู่เผือกเนี่ย ค่ะ คุ ณบิวนะคะคุณบิวก็มานะเหรียญพระพุทธชินราชวัดลานคาจังหวัดสุพรรณบุรีปี 2467ค่ะอาจารย์เล่นหากันเท่าไหร่
ไม่แพงไม่แพงไม่แพงอันนี้เป็นของดีราคาถูกวัดลันคานะครับชินราชวัดลันคาอยู่หลักพันนะครับ
ค่ะ
4-5 พันไม่แพงมากนะครับ
เจอสายแรกเชิญเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญเลยค่ะเชิญเลย
สวัสดีค่ะ
ครับได้ยินครับเชิญถามได้เลยครับ
ค่ะ
อาจารย์คะ
ครับ
คุณป้าสายใจอยากจะถามหน่อยว่าคุณป้าสายใจมีหลวงพ่อโต๊ะอยู่นะ
ครับ หลวงพ่ออะไรนะปู่โต๊ะเหรอ
หลวงพ่อโต๊ะหลวง
พ่อโต๊ะค่ะ
โต๊ะ
ครับ
เป็นสีวลีนะเป็นรูปลีนะไม่ใช่สี่เหลี่ยม
อ๋อ <coughs> ซิวลีใช่ไหม
อาจารย์ราคาเท่าไหร่คะ
ซิวลีเนี่ยก็อยู่ประมาณ 3-4 หมื่นนะครับแล้วแต่ความสวย
คะ
3-4 หมื่นบาทครับ
สีวลีนะคะเป็นรูปสีวลีนะคะแต่ไม่ใช่สี่เหลี่ยมนะเป็นรูปลี
ครับผม เป็นรูปไข่ เป็นรูปไข่ครับ
ค่ะเป็นรูปใครอะค่ะ
3-4 หมื่นนะครับแต่ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมแพงนะครับสี่เหลี่ยมแพงแพงกว่า
ประมาณ
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมรู้สึกว่าจะแพงกว่าใช่ไหม
ใช่ครับสี่เหลี่ยม
แต่คุณป้ามีอะไรรุ่นน่ะแต่คุณป้าจะส่งรูปไปหลายๆอย่างเพราะหลวงพ่
ครับ
อหลายๆอย่างอาจารย์หลายๆอย่างเนี่ย
ครับ
พระกิ่งก็มีไม่กิ่งก็มี
เมื่อไหร่คุณป้าจะว่างอะคิดถึงเนี่ย
ฮะ
เมื่อไหร่จะว่างนะครับคิดถึงมากเลยเนี่ย
ขอบคุณมากค่ะคุณป้าคิดถึงอาจารย์นะแต่ลูกสาวคุณป้าว่างให้ลูกสาวมันไม่ว่างนี่มันยุ่งอยู่ตรงนี้แหละ
เอ้าเหรอ
จะมันส่งอะไรไปเนี่ย
ไม่เป็นไรผมรออยู่
แต่คุณป้าอยู่คนเดียวก็ให้ใครเข้าป้ามันก็ยังไม่ให้ใครเข้าบ้าน
ครับ
คุณป้าต้องให้มันเป็นอยู่เป็นเพื่อนมีเป็นเพื่อนสักคนหนึ่งใช่ไหมฮะ
ก็ จ้ะ
เพราะบ้านคุณจะอยู่คุณป้าอยู่คนเดียวอ่ะ
เอาไว้เมื่อไหร่คุณป้าว่างอะกิ้งก้างหาได้24 ชั่วโมงเลย
โอ้ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ ขอบคุณมากค่ะแต่อาจารย์ฮะ
<laughs> ครับ
คิดถึงอาจารย์และคิดถึงภรรยาอาจารย์เลยนะ
ขอบพระคุณมากเลยครับ
วันไหนที่มีโอกาสก็ได้ขอได้พบกันสักครั้งมาดูหลายๆอย่าง
จ้ะ ได้ครับได้ครับครับ
นะ มันมีหลายอย่างนะแต่พระเล็กๆเนี่ยแต่มีหลวงพ่อหลายๆอย่างของเก่าๆเป็นเหรียญนี่ก็เยอะแยะเลย
ครับ ภรรยาผมก็ถามอยู่เขาก็ถามอยู่บอกคุณนายเขาหายไปไหนเนี่ยพี่
ขอบคุณอาจารย์นะ
<laughs> เขาบอกก็โทรมาอยู่เรื่อยๆแหละทั้งในรายการแล้วก็โทรคุยกัน
ค่ะ
ค่ะ
ข้างนอก
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ฮะ
ครับผม
ที่คิดถึงและห่วงคนแก่
ค่ะ
ขอบคุณมากอาจารย์ฮะ
<laughs> ครับ
ค่ะ
จ้ะ
ก็จะโทรวันไหนบ้างมีคนว่างจะโทรไปหา
จ้าได้จ้ะ
จะให้มาวันไหนได้นะฮะ
ได้ครับ
ค่ะขอบคุณมาก
ค่ะขอบ
<laughs> ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณป้า
ค่ะ
ค่ะอ่ะถามต่อเลยนะคะอาจารย์คะเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อผางใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ อ่า <coughs> อืม พ่อผางรุ่นแรกนะครับ
ปี 12
สวยๆพ่อผางนี่ต้องเรียนให้ทราบหลายคนสับสน
ยังไงอาจารย์
เพราะมันเป็นบล็อกเดียวกันหมดไง
อ๋อ
เขียน1 2 1 2 1 2หมดแต่จริงๆแล้วรุ่นแรกเนี่ยจะมี2บล็อก
ดูยังไง
คงเคคอติ่งกับคอไม่ติ่งนะครับ
อ๋อดูตรงคอ่
ใช แยกกันแค่ถ้าเป็นรุ่นแรกเนี่ย หลายหมื่น
ค่ะ
หลายหลายหมื่นจนถึงแสน
โอ้โฮ
แล้วแต่ความสวยนะครับแล้วก็แล้วแต่บล็อกด้วย
ค่ะ อืม
นะส่วนถ้าเป็นบล็อกอื่นๆเนี่ย แทบจะไม่ค่อยมีราคาเลยอ๋อมีบล็อกแท้งน้ำบล็อกอะไรอย่างเงี้ยมีราคา
ค่ะ อา
แต่
ราคาโดยประมาณเท่าไรอาจารย์อย่างบอกแท้งน้ำอย่างที่อาจารย์บอก
ก็พันถึงหมื่น
พันถึงหมื่น
พันถึงหมื่นเก่งนะครับอยู่ๆยิ่งเล่นยิ่งร่วง
นะ อ้อ
แปลกฮะ
<chuckles> แปลกยิ่งเล่นยิ่งร่วง
จริงๆแปลกมากยิ่งเล่น ยิ่งเล่นยิ่งร่วงสายอีสาน
อ้อ
สายอีสานเนี่ยรู้สึกว่ามีสวนกระแสแค่หลวงปู่ฟั่น
อ๋อที่ยังโดดอยู่ราคาใช่ไหมอาจารย์
มีอาจารย์ฟั่น ใช่ ราคา ยังเป็นราคาเดิม
ค่ะ
หมุนเวียนหมุนเวียนกันอยู่แต่ถ้าเป็นหลวงพ่ออื่นเนี่ยเละเลย
อา อา
ร่วงระนาว
โห นะคะจาก SMS ค่ะเหรียญพ่อแดงแจกแม่ครัวปี05ตาไก่
ตะไก่บาลางสวยๆ 30,000 40,000 นะครับนะแต่ถ้าไม่สวยหมื่น
บารังบารัง อืม ค่ะไม่สวย 10,000
พันหมื่น 20,000ได้นะครับ
นะคะตอนนี้มีเวลาเหลืออยู่อีก5นาทีนะคะโดยประมาณนะคะโทรมาได้เลยค่ะตอนนี้นะคะ026786761นะคะอาจารย์ยังอยู่พูดคุยกันอยู่นะคะโทรมาสงสัยเรื่องของพระอะไรเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ จ้ะ
อ่ะเหรียญอ๋อเหรียญแจกแม่ครัวบอกไปแล้ว
แกแม่ครัวปูสุกนะปักคองมะขามเท่าเนื้อสำริดเล่นกันไหมเล่นครับผม
ค่ะ เท่าไหร่อาจารย์
ก็หลักแสนครับ
ยังอยู่ในหลักแสนอยู่
จ้ะ
แสนต้นแสนปลายแสนกลาง
เนี่ย แสนต้นๆพูดถึงคุณ
คุณป้าเมื่อกี้คุณนายอ๋อคุณนาย
นาย เรียกเขาต้องเรียกเขาคุณนายเลย
ค่ะ
นะเพราะเขามียศมีตำแหน่งนะครับ
อือฮึ
ท่านเคยเอา เหรียญทองคำมาให้ผม นะ
อ
เหรียญรื 9นะครับตอนนั้นก็ซื้อไปแสนกว่าบาท
ม ค่ะ
ซื้อข้างล่างใต้ตึกนะครับแล้วก็ไปที่บ้านท่านอีกรอบหนึ่ง
อืม
นะ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์เนี่ยรู้สึกว่าผมจะไปลาดพร้าว
ค่ะ
มีอยู่บ้านหนึ่งเมื่อก่อนเคยเหมาเขา ไปหน่อยนึงเขาเกิดความเสียดายเหมาไปแล้วทีนี้เขาก็บอกว่ารอบนี้เขาจะย้ายไปอยู่ใต้แล้วเขาไม่เก็บแล้วนะบ้านเบิ้ลก็ขายหมดนะครับเพราะฉะนั้นเหลือแต่พระเนี่ยเขาบอกคุณรันเข้ามาเอาไปเถอะ
ค่ะ ค่ะ อา อะ เดี๋ยวว่ากันนะอาจารย์สายต่อไปเชิญเลยค่ะสวัสดีค่ะ
จ้ะ สวัสดีครับ
ครับอยากถามว่าหลวงปู่ทูบเนี่ยสร้างพศไหนครับ
ทูบวัดแคนางเลิ้งเหรอ
หลวงปู่ทูบวัดสมุทรสงคราม
หลวงปู่ทูบ
ครับ
อืม
อุปชาทูบเหรียญโล่
อ๋อเหรียญโล่ใช่ไหมเดี๋ยวนะ
ครับ
อืม
อุปชาทูบเดี๋ยวนะแม่ไม่เจอนาน
ค่ะ
ลืม
ครับ เป็นเหรียญโล่ปิดตาข้างหลังนะ
รูปปิดตาข้างหลังนะครับอุปชาทูบแป๊บหนึ่งพี่
ค่ะ อาเห็น มีคำถามด้วยนะคะจาก SMS ตอนนี้อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเวลาเหลืออีกไม่มากแล้ว
เป็นเหรียญโล่ใช่ไหม
ครับผม
ค่ะ
เนื้ออะไรอะพี่
เนื้อทองแดงครับ
เนื้อทองแดงทองแดงรุ่นแรกเดี๋ยวนะ
อืมเจอไหมคะอาจารย์
หลังปิดตาเจอ ถ้าเป็นอัปปาก้าหลักร้อยทองแดงมันเท่าไหร่นะเดี๋ยวนะ พวกนี้ผมมีราคาอ้างอิงจากที่เขาปิดประมูลจริงๆนะ
อ๋อ
อันนี้750ปิดประมูลไปละ
อ๋อปิดประมูลไปแล้ว
เป็นเหรียญโล่ใช่
ค่ะ
ด้านหลังผ้าปิดตาเป็นเสมาเป็นรูปโล่อะ
ค่ะ
ครับ
ครับไม่แพงไม่แพงพี่วัดใหญ่
แล้วหลวงปู่เอี่ยมตอนนี้ราคาเท่าไหร่ครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับ
หลักล้านครับพี่
2467มันมีแบบช็อกโกแลตที่ซีดและเก่า
มีแบบช็อกโกแลตยังไงอะพี่
คล้ายๆคือช็อกโกแลตนี่แหละแต่ว่ามันผิวมันนะครับอาจารย์ แดงๆเข้มๆดำๆน้ำตาล
อ๋อลองส่งรูปมาดูดีกว่าครับหลักล้านหมดเลยพี่หลวงปู่เอี่ยม
ครับครับครับ
ครับ
ครับครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ ต่อเลยนะอาจารย์นะเหรียญพ่อมงคลบพิตรรุ่น 2 เนื้อเงิน
รุ่น 2 เนื้อเงินรุ่น2เนื้อเงินอยู่ไม่เกิน 30,000
ค่ะ ไม่เกิน 30,000 นะคะ
ครับ
พี่ดิษหนานมาแล้วสวัสดีอาจารย์ค่ะคุณพี่พรสายบอกว่าเหรียญพ่อแดงหลังพ่อเจริญทองแดง14ราคาเท่าไหร่คะอาจารย์
ทองแดง14อ๋อเป็นเสมาใช่ไหมถ้าเป็นเสมาก็ไม่แพงครับพันเศษ
ค่ะ
นะ
คุณพี่ประภาส
ถ้าเป็นบทลั่นก็อยู่พันกลางๆจนถึงหมื่น
ค่ะ
บทลั่นจะเป็นเหรียญกลมนะครับ
ค่ะ
แต่ที่เขาถามเนี่ยน่าจะเป็นเสมานะ
หลวงปู่ทวด05ค่ะหลังหนังสือเล็ก
วอจุด
วอจุด
สวยแชมป์เลยก็ 4-5 หมื่น นะแต่ถ้าไม่สวยก็
4-5 หมื่น
8,000 9,000 10,000 12,000 13,000 ไล่ไปเรื่อยๆนะครับจนถึง 50,000
ค่ะ โดยประมาณนะคะ ค่ะคุณพี่ประภาสบอกว่าพระรูปหล่อหลวงพ่อจันทร์วัดยางปี2470เล่นหากันเท่าไหร่คะอาจารย์
รูปหล่อปู่จันทร์วัดยางหลักหมื่นครับ
หลักหมื่นนะคะ
นะหลักหมื่น
คุณโจเหรียญพระยาพิชัยเนื้อเงินสภาพ 80% ราคาค่ะ
เนื้อเงิน80 ทองแดงหมื่นกว่าเนื้อเงิน
เนื้อเงิน 80
50,000 อยู่เรทนี้นะครับขึ้นลงขึ้นลงแต่นี่เขาบอกว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะ
80%
เอาเป็นว่า 30,000 ถึง 50,000 นะ
ต้องมีเนาะ 30,000 50,000ต้องมีรายละเอียดอื่นๆก็
ต้องมี ครับต้องมีนะครับ
มาวิเคราะห์กันทีหลังใช่ไหมอาจารย์
ต้องดูว่าเหรียญพุนไหม
อ๋อ
สึกขนาดไหนต้องดูครับ
ค่ะ อ๋อเหรียญพุนเหรียญสึกไหม
ใช่
อันนี้ก็อยู่ในรายละเอียดที่จะต้องปรับ
อยู่ในดีเทลที่ต้องดูองค์จริง
ที่ต้องปรับเรื่องราคาด้วย
ใช่
นะคะ
ราคาอาจจะขยับได้
พี่ก็บอกว่าที่บอกราคามาเช่าหากันจริงเหรอครับ
ผมเช่าไง <laughs> มาเลยผมเช่าราคาที่ผมบอกมาเนี่ยคือราคาขายอย่างเมื่อกี้ผมบอกว่าวอจุดเนี่ย
อ่ะ ค่ะ ค่ะ
ขายได้ 4-5 หมื่นเพราะฉะนั้นเวลาพี่มาขายผมเนี่ยผมจะซื้อพี่อยู่ในเรท30 ปลายๆ
ค่ะ อ่า
30,000 ปลายๆจนถึง40 นิดๆ
ค่ะ อ่ะ
แล้วแต่สภาพ
เพื่อให้ไปต่อได้
ใช่พระขายได้ 15,000 อย่างเงี้ย
ค่ะ
10,000ผมซื้อพี่อยู่แล้ว
อืม อ่ะขอสายสุดท้ายค่ะสวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะ
นะ สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีอาจารย์ครับ
ครับผม
ผมอยากจะถามว่าเหรียญ ฉลองสมณศักดิ์หลวงปู่เพิ่ม ปี05แพงไหมฮะ
หลวงปู่เพิ่มรุ่นแรกใช่ไหม
2505นะ ฉลองสมณศักดิ์
อ๋อเหรียญเลื่อนเหรียญเลื่อนใช่ไหมเหรียญเลื่อนสวยหรือเปล่า
สวยครับ
สวยก็ 4-5 หมื่นครับ
มัน เป็นฉลองสมณศักดิ์นะเขาเขียนไว้
ครับ
อืม
ใช่ไหม
ใช่ครับแต่ถ้าไม่สวยก็หมื่นต้นหมื่นเศษ
อืม
สวยฮะสวย
ๆครับลองเอามาดู
แล้วเหรียญหลวงพ่อพิษนะฮะ
ค่ะ
พ่อพิษก็หมื่นต้นเหมือนกันครับ
อ่ะ
หลวงพ่อพิษนี่เป็นเนื้ออมตะเหรียญกลมเหรียญไข่ฮะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อเหรียญรูปไข่เหรอรูปไข่น่าจะ 4-5 หมื่นนะถ้าเป็นรุ่นแรกนะครับถ้าเป็นรุ่น
ครับครับ เขียนไว้เป็นหลวงพ่อพิษเฉยๆไม่ได้บอกวัด
อืม
ไม่ได้บอกวัดด้วยลองส่งรูปมาดูหน่อยครับ
ค่ะ โอเคหมด
ครับ
ครับ
เวลาแล้วนะคะ
ครับครับครับขอบคุณมากครับ
เวลาหมด ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกสาย
ครับผมอ้าว ฝั่งนิดนึง
ได้เลยค่ะ
ราคาที่อ้างอิงไปที่บอกไปเป็นราคาที่ซื้อขายกันได้จริงนะครับผมซื้อพระขายได้2
โอเค
ล้านผมต้องซื้อ1.5 ล้าน 1.6 ล้าน 7นะครับต้องเหลือกำไรเหลือช่องให้ผมบ้างเพราะผมเป็นพ่อค้า
ค่ะ ได้ ถูกต้องนะคะชัดเจนนะคะขอบคุณนะคะสำหรับการแชร์การไลน์แล้วก็ทุกสายที่โทรเข้ามาด้วยนะคะทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะขอบคุณมากๆกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าอาจารย์รามมรดกไทยดิฉันออยณัฐิชากรกลมนันท์ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
นะ สวัสดีครับ